สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TOYSNOWA โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้มารีวิวของเล่นของสะสมอะไรนะครับ หรือไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนครับ แต่ผมจะมาคุยถึงช่วงใหม่นะครับ นั่นก็คือช่วง Experience on Board ครับ ก็จะเป็นช่วงที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับ ที่ผมได้ไปเล่นมานะครับ แล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่ามันมีบอร์ดเกมอะไรที่มันน่าสนใจแล้วมันสนุกยังไงนะครับ ก็อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ
Okay.
ครับ แล้ววันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็มีบอร์ดเกมนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งบอร์ดเกมในวันนี้นะครับ ก็คือเกม ศึกสร้างเมือง โอเคครับ และนี่ก็คือเกมศึกสร้างเมืองนะครับ ก็นี่ครับเจ้าตัวกล่องเกมศึกสร้างเมืองนะครับ ก็จะเป็นเกมกล่องเล็กๆ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ก็ชื่อภาษาไทยนะครับก็คือศึกสร้างเมืองนะครับ แต่ชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับ ก็คือชื่อเกมว่า CITADEL นะครับ
Okay.
CITADEL หรือศึกสร้างเมืองเนี่ย ก็ภายในกล่องเกมศึกสร้างเมืองนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือจะเป็นคู่มือสีๆนะครับ ก็จะบอกกติกานะครับ บอกว่าเรามันจะมีอะไรมาให้มั่งนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวอย่างการเล่นนะครับ แล้วก็ วิธีการเอาชนะนะครับ วิธีการนับคะแนนต่างๆ กฎรายละเอียดต่างๆ ก็จะมีบอกอยู่ในนี้นะครับ ในคู่มือนะครับ
Okay.
พวก component ต่างๆนะครับ ก็จะมีการ์ดที่แจกคนละอีกคนละใบนะครับ ว่า มันใน turn หนึ่งเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มีการ์ดตัวละครนะครับ ตัวละครเนี่ยก็จะมีอยู่ 8 แบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดมงกุฎนะครับที่น่าจะเป็นประมาณว่าถ้าอยู่กับใครน่าจะเป็น turn คนนั้นที่ได้เป็นพระราชาได้เริ่มเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนเงินเหรียญนะครับ ที่เราต้องใช้นะครับในการสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ ในการที่เราจะสร้างสิ่งก่อสร้างในเมืองนะครับ ก็มันก็จะมีสิ่งก่อสร้างหลาย ๆ แบบเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็สิ่งก่อสร้างทางพวกแบบ ทางการรบทางการทหารในเมืองเนาะก็จะมีพวกหอสังเกตการเรือนจำโรงฝึกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับพวกทางศาสนานะครับในตัว อาณาจักรนี้นะครับ ก็จะมีวิหารนะครับ มีอารามนะครับ มีโบสถ์นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนาภายในเมืองนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็สิ่งก่อสร้างของพระราชวังที่เป็นสีทองนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบ ในพระราชวงศ์ชั้นสูงนะครับ จะมีพวกพระราชวังคฤหาสน์อะไรแพงๆพวกนี้นะครับ ที่จะเป็นสิ่งก่อสร้างสีทองนะครับ ปราสาทนี้นะครับ ก็เกมนี้นะครับ ห้ามสร้างสิ่งก่อสร้างซ้ำกันนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราสร้างอะไรไปแล้วเนี่ย เราห้ามสร้างสีนั้น ซ้ำนะครับ แล้วก็ สิ่งก่อสร้างที่เป็นแบบพวก ทั่วๆไปนะครับ ภายในเมืองนะครับ พวกตลาด พวกศาลากลาง โรงเหล้า ร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในโหมดของสีเขียวนะครับ แล้วก็สิ่งก่อสร้างพิเศษครับ ที่จะได้ที่ สิ่งก่อสร้างพิเศษเนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็จะมี ความสามารถพิเศษของมันไปนะครับ ก็ พวกหอคอย พวกห้องสมุด พวกบ้านผีสิง พวกกำแพงอะไรพวกนี้นะครับ ที่แบบว่า เป็นสิ่งก่อสร้างพิเศษภายในเมืองนะครับ แต่ละใบเนี่ยของสีดำเนี่ยมันก็จะมีความสามารถพิเศษของมันแตกต่างกันไปนะครับ
Okay.
โอเคครับ เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เรานะครับต้องสวมบทบาทนะครับ เป็นนักสร้างเมืองนะครับ เราเนี่ยเป็นนักสร้างเมืองที่แบบว่าเดินทางมาภายในอาณาจักรแห่งนี้นะครับ เพื่อที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับ ว่าเราเนี่ยเป็นนักสร้างเมืองที่แม่งเจ๋งนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ก็จะมีเพื่อนของเรานะครับ ที่เป็นคู่แข่งที่เป็นนักสร้างเมืองเหมือนกันครับ ที่เดินทางครับเข้ามาที่อาณาจักรแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะมาประกาศศักดาตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าตัวเองก็เป็นนักสร้างเมืองที่เจ๋งเหมือนกันนะครับ และความสนุกของเกมนี้นะครับ ก็คือในการที่เราจะมาเป็นนักสร้างเมืองของเมืองนี้นะครับ เรานะครับในแต่ละตาเนี่ยเราต้องยืมมือคนที่แบบมีบทบาทในความสำคัญในเมืองนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างเมืองได้นะครับ โดยที่บทบาทสำคัญนะครับของคนในเมืองนี้ก็จะมีดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นมือสังหารครับ ความสามารถของเขาเนี่ยก็ จะเป็น คนที่สามารถลอบฆ่า คนที่เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ ก็เจ้ามือสังหารนะครับ สามารถสังหารได้ทุกเบอร์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ พอเบอร์หนึ่งเล่นไปแล้วเนี่ยก็คือถือว่าจบเจ้าเบอร์หนึ่งหมดแล้ว เบอร์สองเนี่ยเป็นโจรนะครับ โจรนี่ก็จะสามารถขโมยเงินได้ของทุกคนเลยยกเว้นของเบอร์หนึ่งนะครับ โจรไม่สามารถขโมยเงินของมือสังหารได้นะครับ ต่อมาคือจอมเวทครับ จอมเวทเนี่ยก็จะมีความสามารถในการ เปลี่ยนสิ่งก่อสร้างในมือนะครับ จากสิ่งก่อสร้างในมือเราไปเปลี่ยนกับสิ่งก่อสร้างในมือคนอื่นได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือต่อไปเบอร์4ก็คือพระราชาครับ พระราชาเนี่ยก็จะสามารถทำให้เรานะครับได้เล่นเป็นคนแรกเสมอเลยนะครับ ถ้าเราตราบใดที่เรายังเป็นพระราชาอยู่นะครับ ต่อมาก็คือบาทหลวงนะครับ บาทหลวงเนี่ยก็คือ ทำให้สิ่งก่อสร้างของเรานะครับ จะไม่ถูกทำลายนะครับ ในตาที่เรามีผู้ช่วยนะครับ เป็นบาทหลวงนะครับ ในตานั้นนะครับ สิ่งก่อสร้างของเราเนี่ยก็จะปลอดภัยนะครับ จากการที่ถูกเพื่อนๆของเราที่เป็นนักก่อสร้างหรือเป็นนักทำลายนะครับ <laughs> ที่จะมาทำลายเมืองเรานะครับ บาทหลวงนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับ ต่อมาก็คือพ่อค้าครับ พ่อค้าก็คือจะเป็นคนเนี่ยครับที่เขามาจะคอยปั่นเงินให้เราครับทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างเมืองสร้างรายได้อย่างสุขสบายใจเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือสถาปนิกครับ สถาปนิกนี่ก็ตรงตัวครับ ถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ยก็อาจจะสร้างเมืองได้ช้าหน่อยนะครับ แต่สถาปนิกเนี่ยคุณก็จะสามารถมีเมืองหรือมีแบบจำลองในมือเพิ่มมากขึ้นนะครับ และสามารถสร้างเมืองได้เทิร์นหนึ่งถึง3เมืองเลยนะครับ ก็สถาปนิกเนี่ยก็จะสามารถสร้างเมืองได้ไวขึ้นนะครับ สามารถทำให้คุณจบเกมได้เร็วขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือขุนพลนะครับ ขุนพลก็จะสามารถขัดขวางคนอื่นได้นะครับ ในเมื่อเมืองคนอื่นสร้างมา เราก็สร้างเหมือนกันนะครับ แต่เจ้าขุนพลเนี่ยสามารถทำลายเมืองคนอื่นได้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นระบบในการสุ่มเลือก สุ่มฆ่าสุ่มขโมยเงินนะครับ เราไม่สามารถ direct ตรงตัวได้นะครับ ว่าเราอยากจะแกล้งใครอะไรเงี้ยครับ มันก็ต้องใช้ขึงนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทริคของมันต่างๆนะครับ
Okay.
ครับเกมนี้นะครับก็จะเล่นได้ประมาณ 2-8 คนครับ แต่ผมส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเกมเนี่ยเล่นประมาณ 6 คนกำลังสนุกครับ ถ้าเล่นคนน้อยๆรู้สึกเหมือน มันทายยากไปนิดนึงนะครับ ในการที่จะทายอาชีพของคนอื่นนะครับ หรือบทบาทสมมุติของคนอื่นนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราเล่น 6-7 คนในเกมนี้มันก็จะมีความน่าสนุกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราสามารถทายไป ทายใครก็โดนนะครับ ก็เกมนี้นะครับ ก็เราก็จะสร้างสิ่งก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ จนสิ่งก่อสร้างเราเนี่ยครบตามที่มันกำหนดนะครับ เราก็จะมานับแต้มกันนะครับ
Okay.
ซึ่งมันก็จะมีโบนัสนะครับ คนที่เล่นจบก่อนเนี่ยก็จะมีโบนัสที่เล่นจบก่อนนะครับ และคนที่สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ ได้ครบทุกสีนะครับ ซึ่งมีอยู่ 5 สีเนี่ยก็จะได้รับโบนัสอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งพอครบตามเงื่อนไขแล้วนะครับ เราก็จะมานับคะแนนกันนะครับ ว่าใครมีคะแนนเยอะสุดนะครับซึ่งคุณเองจบก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ชนะเกมนี้ก็ได้นะครับ คนจบก่อนอาจจะไม่ชนะครับ คนที่ยังสร้างไม่ครบแต่มีคะแนนเยอะกว่าก็อาจจะชนะไปได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับว่าเกมนี้นะครับก็ต้องคอยสังเกตคนอื่นนะครับ ว่าเขามีคะแนนกี่คะแนนแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจบเกมนะครับ แต่ถ้าเราชะล่าใจเกินไปนะครับ คนอื่นก็จะชิงจบเกมก่อนได้โบนัสแล้วก็ชนะไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้เราต้องคอยมีสติตลอดเวลาครับ เราต้องคอยสังเกตคะแนนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รีบทำคะแนนของตัวเองให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ชนะนะครับ
Okay.
แล้วก็ได้สมญานามเป็นนักสร้างเมือง โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาคุยถึงความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ได้เล่นเจ้าเกมศึกสร้างเมืองนะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเกมศึกสร้างเมืองนะครับ มันเป็นปาร์ตี้เกมที่สนุกนะครับ มันเล่นได้เยอะนะครับ เกมนี้นะครับ ก็มันสนุกดีนะครับ ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่แบบว่ามันมี feeling หลาย feeling มากนะครับ อย่างแรกเลย feeling ฮาครับ ก็คือไม่แบบ คือมันต้องมีคนในกลุ่มคนคุณคนหนึ่งครับ ที่แบบไม่ว่าจะคุณจะเลือกอาชีพอะไร หรือคุณจะเลือกบทบาทอะไรเนี่ย คุณต้องถูกฆ่าเลยไม่ต้องถูกขโมยเงินนะครับแบบเป็นคนที่ดวงซวยดวงจู่นะครับ มันก็จะเกิดความสนุกเฮฮาในกลุ่มนะครับ แล้วก็มันก็จะมีอาการแห่งการเสี้ยมครับ อาการเสี้ยมในของเกมนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนกับแบบว่า อาจจะมีคนนะครับที่เขาต้องการที่ จะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่เขาต้องการที่จะขัดขวางคนอื่นนะครับ แต่เขาจะไม่ทำเองแต่เขาจะมาเสี้ยมคุณหรือเสี้ยมคนอื่นนะครับ ในการให้แบบไปฆ่าให้หน่อยไปขโมยเงินให้หน่อยอะไรเงี้ยครับโดยที่เขาก็จะสร้างตัวของเขาเองอะไรเงี้ยครับก็มันก็จะมีกลิ่นอายความสนุกของปาร์ตี้เกมทั้งมีการเสี้ยมนะครับ ทั้งดวงจูดวงซวยเลยนะครับ เกมนี้มันจะมีความสนุกเต็มไปหมดนะครับ เกมนี้
Okay.
ผมคิดว่าเป็นปาร์ตี้เกมที่สนุกมากเลยครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับ เกมนี้ผมถือว่าผ่านเลยครับ เป็นเกมที่แบบว่าสนุกใช้ได้ครับ มีหลากหลายอารมณ์หลากหลายรูปหลากหลายอารมณ์แน่นอนครับ เกมนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นแล้วเนี่ยก็มันสามารถเป็นเกมที่แบบนำกลับมาเล่นได้เรื่อยๆนะครับกับเพื่อนอยู่แล้วเพราะมันเป็นเกมปาร์ตี้เกมนะครับมันไม่ได้เป็นเกมอะไรที่แบบว่าเรารู้เรื่องแล้วมันจะไม่สนุกนะครับ มันก็จะเป็นเกมแกล้งเพื่อนหรืออะไรครับ เป็นเกมที่เอามาเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เกมนี้ก็แนะนำอีกเกมหนึ่งนะครับ ว่ามันสนุกแน่นอนครับ ส่วนข้อดีของเกมนี้แหละครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ เจ้าตัวศึกสร้างเมืองเนี่ย ผมคิดว่ามันมีขนาดกล่อง ที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดดีนะครับ ผมว่ามันพกง่ายครับ อย่างเช่น เวลาเราไปไหนกับเพื่อนไปอะไรเงี้ยครับ มัน เราไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนเนี่ย เราไปกับเพื่อนกลุ่ม 5-6 คนเนี่ย เราพกเจ้าเกมนี้ไปเนี่ย มันไม่กินเนื้อที่มาก เราพกไปกล่องเล็กๆนะครับ แล้วก็ มันข้อดีเนี่ยก็คือเวลาเราเล่นเนี่ย มันไม่ได้กินพื้นที่มากครับ มันก็แค่วางการ์ดแล้วก็เงินแล้วก็นั่งล้อมกันเป็นวงกลมเนี่ย มันค่อนข้างเล่นได้ เล่นได้หลายคนนะครับ โดยในปริมาณที่แบบว่าพื้นที่จำกัดนะครับ แล้วก็กล่องก็พกพาง่ายด้วยนั่นคือข้อดีของมันเลยนะครับ ในความคิดผม แล้วก็ข้อดีนะครับ ก็คืออีกข้อนึงก็คือมันค่อนข้างเล่นง่ายครับ คือคนที่เล่นไม่เป็นเนี่ย ก็คือมันไม่ได้ใช้ความจำอะไรเยอะมากมายเลยครับ พอสอนเขาเล่นหรือว่าพาเขาเล่นสักตาหนึ่งแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าตาครั้งต่อมาอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นเป็นโดยธรรมชาติของเขานะครับ
Okay.
เพราะว่าตัวเกมไม่ได้มีระบบซับซ้อนอะไรมากมายเลยครับ แล้วก็สนุกด้วยนะครับ อาจจะแบบว่าแรก ๆ อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่า ทำยังไงถึงจะมี trick อะไรอย่างเงี้ยมากมายนะครับ แต่ว่าเล่นไปเล่นเล่นไปเนี่ยมันก็จะมี trick เรื่อยๆนะครับ ในการที่เราเลือกอาชีพว่าอาชีพไหนที่มีจะนะที่มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงจะโดน ขโมยเงินหรือโดนฆ่าสูงหรืออาชีพไหนที่แบบว่าน่าจะรอดใน turn นี้นะครับ มันก็ต้องใช้ trick ผสม รวมถึงดวงด้วยนะครับ ในเกมนี้มันก็จะมีความสนุกเฮฮากันไปนะครับ ส่วนข้อเสียเลยนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับที่ผมเห็นนะครับ ก็คือ มันตัวเกมมันบอกว่าใช้เวลาเล่นประมาณ 30-60 นาทีอะไรเงี้ย แต่พอเล่นจริงๆนะครับ มันเกินตลอดเลยครับ เพราะอะไรครับ มันก็จะมีพวกเสี้ยมพวกอะไรอย่างที่บอกครับ หรือแบบพวกไม่ยอมให้จบอะครับ มันก็กักกันครับ พอเราจะจบมันก็มาทำลายเรา พอเขาจะจบเราก็ไปทำลายเขา พอคนนี้จะจบก็เสียมให้อีกคนนึงไปทำลายคนนึง มันก็จะเกมมันก็จะยื้อยาวครับ ส่วนใหญ่ไม่เคยได้เล่นเกมนี้แบบจบเร็วๆสักทีนะครับ มันก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ มัน บางทีมันยืดไป นานๆเราไปเล่นนานๆมันก็ง่วงนอนครับเกมนี้มันก็เป็นหนึ่งในเกมที่มันแนวง่วงนอนได้นะครับ ก็ถ้าบางคนที่มันน่าเบื่อก็คือเบื่อไปเลย แต่ถ้าบางคนที่แบบว่าเล่นแบบ แต่ถ้าเล่นแบบจริงจังอะไรมันก็จะสนุกไปอีกคนละแบบนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มันก็ถือเป็นข้อเสียอีกข้อนึงครับ แต่ข้อเสียใหญ่นะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือเนี่ยครับคือพวกภาพอาร์ตของมันนะครับ ก็คือเนี่ยครับคือไอ้พวกเมืองของมันเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ แต่ พวกเมืองของมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มันยังพอโอเคครับ แต่ที่ผมฮาสุดเนี่ยก็คือเนี่ยครับพวกการ์ดอาชีพต่างๆครับ คุณดูสิครับเนี่ยครับมือสังหาร ผมดูตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบเหมือนพวกแบบแก๊งแบบซ่องโจรแบบพวกแบบแก๊งลูกกระจอกซ่องโจรนะครับมือสังหารนะครับแม่งลูกกระจอกซ่องโจร แล้วคุณดู โจร โจรแบบคือไม่ต้องบรรยายครับคุณดูโจรรูปนี้ คุณคิดว่าในระดับแบบเมืองพระราชวงศ์ใหญ่ๆคุณดูโจรนะครับที่สามารถขโมยเงินคนอื่นได้จนหมดขโมยเงินพระราชาขโมยเงินทุกคนได้นะคุณดูหน้าโจรนะครับ หมดคำจะพูด ไอ้นี่ก็ยิ่งไปใหญ่ครับจอมเวทครับ <laughs> จอมเวทมันหน้าตาแบบโอ้โหแบบ คือคุณออกแบบจอมเวทให้มันดีๆก็ได้ครับแบบจอมเวทแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบพ่อมดแบบอะไรเงี้ยคุณดูจอมเวทนะครับคือแบบ โอ้โห เหมือน อาแปะเหมือนอะไรเหมือนอาแปะขายกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเหมือน โอ้หมดคำจะพูดครับ พระราชาครับดู ไม่มีราศีเลยครับคือ เกมนี้เกมแบบสร้างเมืองแต่ดูพระราชาไม่มีความมีราศีของความเป็นคิงเลยครับดูเกมนี้ ออกแบบตัวละครได้แบบ บาทหลวงครับ คุณดูบาทหลวง บาทหลวงตอนแรกผมดูผมนึกว่ากุย <laughs> ไถเงินนี่ผมนึกว่าไม่น่าจะแบบว่าปกป้องสิ่งก่อสร้างน่าจะไถเงินได้อะตัวนี้ผมว่าดูความสามารถ
แล้วมันยังไงอ๋อได้ไม่หา
แล้วพ่อค้าเนี่ยพ่อค้าแบบดูแบบไม่ใช่พ่อค้าดูแบบไม่ได้เหมือนมาขายค้าขายเหมือนตั้งใจมาโกงอะครับเหมือนตั้งใจมาโกงมากดูจากหน้าตาของพ่อค้าเกมนี้ครับที่ออกแบบมา โอ้ย สถาปนิก สถาปนิกนี่ก็ดูแบบ เหมือนพวกแบบดีไซเนอร์อะไรมั่งนี่แบบ อารมณ์เหมือน คืออารมณ์แบบสถาปนิกเหมือนกับ ผมดูตอนแรกผมดูผ่านๆผมดูพวกแบบพวกเทพ พวก เหมือน สถาปนิกเหมือนพวกแบบอาร์ตหน่อยครับเหมือนพวกพักยาจกอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายครับไอตัวนี้พอดูได้ครับขุนพล แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเรียกผมก็ไม่เรียกขุนพลนะผมเรียกไอตัวนี้มันทำลายตึกได้พวกผมก็เล่นกันผมเรียกศักดาทุบตึก
ศักดาก็เป็นคนทุบตึก มีตึกที่ไหนก็เรียกได้นะครับ ไม่ว่าอยู่ไกลหรือไกลแค่ไหน จะไปให้ไวตามใจทุกท่าน
คือมันทุบสิ่งก่อสร้างคนอื่นได้ครับเรียกศักดาทุบตึกครับตอนนี้ก็เนี่ยครับคือมันหาครับคือมันคนออกแบบวาดรูปคือมันน่าจะออกมาแบบออกแบบให้มันสวยๆกว่านี้นะครับข้อเสียมันคือที่ผมติดอยู่ตรงเดียวเลยนะแต่มันก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเกมนะครับก็ตามนี้ครับข้อดีข้อเสียก็จะมีประมาณนี้ครับโดยรวมก็ ถือว่าเกมนี้ใช้ได้ครับก็เล่นได้เรื่อยๆครับแต่ว่าเล่นทีไรก็ไม่เคยจบเร็วครับก็ถ้าเต็ม10นะครับเกมนี้ผมก็อยู่ให้อยู่ที่ประมาณ7คะแนนครับเกมนี้เป็นปาร์ตี้เกมที่ผมให้อยู่7คะแนนนะครับก็ตามที่บอกครับมีข้อดีข้อเสียอะไรก็หักกันไปก็น่าจะได้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยลองเล่นก็ลองเล่นดูได้นะครับบางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับเพราะว่ามันได้แกล้งเพื่อนได้อะไรนะครับโดยที่แบบว่ามันไม่ได้จงใจกันจนเกินไปครับ
Okay.
เหมือนกับว่าเราอยากจะแกล้งเพื่อนถ้ามันไปโดนเพื่อนพอดีก็ดีไปนะครับแต่ข้อเสียเกมนี้นะครับผมแนะนำนี้คนหัวร้อนอย่าไปเล่นครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบว่า เป็นเป้าที่โดนทำลายคุณตั้งใจจะสร้างปุ๊บแล้วคุณที่โดนทำลายเนี่ยคือ ความหัวร้อนคุณจะเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยครับสำหรับเกมนี้แล้วถ้าคุณเป็นคนที่โดนฆ่าโดนขโมยเงินอยู่เรื่อยๆไม่ได้เกิดเล่นแบบ เล่นเหมือนคนอื่นเขาเล่นเหมือนเอ๊ะฉันมาทำอะไรนั่งคือเอ๊ะฉันมาทำอะไรที่นี่อะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
อย่างเงี้ยคุณจะไม่มีความสนุกของเกมนี้เลยครับมันเหมือนกับ มันไม่ใช่ว่าโดนแกล้งแต่มันเหมือนกับว่า ฟ้า เหมือนฟ้าไม่เป็นใจครับ เหมือนคุณโดนอยู่ตลอดเวลา เกมนี้มันจะทำให้คุณไม่มีความสนุกในทันทีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้มันได้อยู่7คะแนนอะโอเคแล้ว เพราะว่าถ้าคุณสนุกแม่งก็สนุกไปเลย แต่ถ้าคุณไม่สนุกก็ <sighs> มาทำอะไรที่นี่ครับ โอเคครับ ก็สรุปไปแล้วนะครับ กับเจ้าเกมศึกสร้างเมืองนะครับ ก็วันนี้นะครับ แชร์ประสบการณ์ Experience on board ของเจ้าเกมศึกสร้างเมืองนะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับจะมา แชร์ประสบการณ์ Experience อะไรเกี่ยวกับบอร์ดเกมตัวไหนนะครับ หรือจะมารีวิวของเล่นอะไร หรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมนะครับ ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องลาไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel TOYSNOWA ของผมด้วยนะครับ แล้ววันหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ครับมือสังหารขอฆ่าจอมเวทนะครับ โจรนะครับ ขอขโมยเงินพ่อค้าครับ ตานี้ ครับ มือสังหารกับโจรใจบาปนะครับ ขอฆ่าแล้วก็ขโมยเงินบาทหลวงนะครับปล้นพระปล้นเจ้านะครับ ตานี้มือสังหารฆ่าโจรนะครับ โจรไม่สามารถขโมยเงินใครได้นะครับ